สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูข่าวการเมืองออนไลน์ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน คลิปข่าวสารใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด สภาไปไม่รอด ล่มอีกจนได้ หลังเพิ่งเปิด นัดแรกหลังปีใหม่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าการประชุมสภาในช่วงบ่ายตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเข้าสู่การพิจารณาร่างพรบเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาฉบับที่ พศจุดๆๆตามที่คณะรัฐมนตรีเสนอและมีพรรคการเมืองเสนอร่างกฎหมายลักษณะเดียวกันประกบอีกสี่ฉบับ โดยหลังจากที่ให้เจ้าของร่างชี้แจงหลักการและเหตุผลแต่ละฉบับเรียบร้อยแล้วที่ประชุมเปิดโอกาสให้สมาชิกแสดงความคิดเห็นอย่างกว้างขวาง กระทั่งเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนายพีรวิทย์ เรืองลือดลภาค สสบัญชีรายชื่อพรรคไทยรักธรรม ลุกขึ้นหารือต่อที่ประชุมว่า เนื่องจากร่างกฎหมายดังกล่าวเป็นเรื่องสำคัญแต่ปรากฏว่ามีสมาชิกอยู่ในห้องประชุมน้อยมากจึงขอนับองค์ประชุม จากนั้นนายสุชาติตันเจริญรองประธานสภาคนที่สองทำหน้าที่เป็นประธาน กดออดเรียกสมาชิกที่อยู่บริเวณรอบนอกห้องประชุมให้เข้ามาแสดงตน โดยใช้เวลากดออดเรียกสมาชิกประมาณห้านาทีก่อนจะให้สมาชิกเสียบบัตรแสดงตน ผลปรากฏว่ามีผู้แสดงตนเพียง สองร้อยยี่สิบเจ็ด คนเท่านั้น ไม่ถึงกึ่งหนึ่งหรือ สองร้อยสามสิบเจ็ด คนจากจำนวนสสที่ปฏิบัติหน้าที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม คน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเป็นที่น่าสังเกตว่านายพีรวิทย์ที่เสนอนับองค์ประชุมเป็นสสในซีกรัฐบาล โดยระหว่างการเสนอนับองค์ประชุมนั้นนายพิเชษฐ์ สถิระชวาล สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ นั่งกำกับอยู่ข้างๆ ความคืบหน้าล่าสุด ทักษิณวอนพ่อค้ารายใหญ่ สี่ถึงห้า เจ้าที่กักตุนหมูไว้ในห้องเย็นระบายของมาช่วยก่อน ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมสนทนาใน Care Talk X Care Clubhouse ในหัวข้อหมูแพงของแพงค่าแรงถูก ตู่บงเกินคาดพินาศทั้งประเทศ คุณทักษิณกล่าวในช่วงหนึ่งถึงปัญหาหมูแพงว่าวันนี้หมูเป็นโรคแม่หมูตายฉะนั้นไม่มีหมูที่จะขุนให้พอตามตลาดบริโภคในไทย ตอนนี้น่ะในเมืองไทยนั้นมีสองอย่างก็คือระยะสั้นต้องยอม นำเข้าหมูจากต่างประเทศระยะยาวคือเร่งเอาแม่พันธุ์หมูมาให้กับรายเล็กรายกลาง มาทำเป็นเรื่องเป็นราวนั้น ลดต้นทุน ให้เงินอุดหนุน ของเก่าที่ตายไปก็ให้เขาซะ ธุรกิจจะได้เดินต่อไปได้ ปัญหาเฉพาะหน้าอีกอันก็คือการกักตุน พอรู้ว่าหมูราคาดีขึ้น ก็มีการกักตุน โดยระบบห้องเย็น ตนทราบมาว่ามี สี่ถึงห้า เจ้า ที่มีห้องเย็นเก็บหมูได้ สามถึงสี่ แสนกิโลกรัม กักเก็บไว้หมูได้นานถึง หก เดือนขึ้นไป ตรงนี้น่ะ น่าจะมีการคุยกัน ขอให้ปล่อยออกมา ในขณะที่เรารอนำเข้า รอหมูรุ่นใหม่โต ซึ่งน่าจะสรุปได้ง่ายๆดังนี้ หนึ่ง ห้ามส่งออก ให้ห้องเย็นปล่อยหมูออกมา สอง นำเข้าหมูจากต่างประเทศ สาม เอาแม่หมูมาให้รายเล็กรายย่อย ช่วยเหลือให้เขาพอใช้ ขณะเดียวกันก็ต้องลดต้นทุน เช่นภาษีอะไรที่ไม่จำเป็นน่ะ ก็นำออกไปก่อน ผมคิดว่ารัฐบาลน่าจะนำข้อเสนอตรงนี้ไปจัดการแทนที่จะนำเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทที่กระทรวงพาณิชย์ไปซื้อไก่แพงมาขายถูก มันไม่ช่วยอะไร ผมว่าเสียดายตังค์เปล่าๆ ความคืบหน้าล่าสุด ประชาธิปัตย์ยังกลัว บางพรรคใช้อำนาจรัฐ เอื้อเลือกตั้งซ่อมสสภาคใต้จี้กกตลงดาบ นายราเมศรัตนชเวงโฆษกประจำพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะผอ.การเลือกตั้งประสานงานส่วนกลาง กล่าวถึงการเลือกตั้งซ่อมในเขตหนึ่งจังหวัดชุมพรและเขตหกจังหวัดสงขลาว่า ขณะนี้อยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายของการรณรงค์หาเสียงทั้งสองเขต พรรคจะจัดเวทีปราศัยใหญ่ในวันที่ สิบสี่ มกราคมพร้อมกันทั้งสองเขต โดยมีแกนนำพรรคไปร่วมปราศัยเช่น เวทีที่จังหวัดชุมพรจะมีนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรค นายบัญญัติบรรทัดฐาน กรรมการสภาที่ปรึกษาพรรค นายไตรรงค์สุวรรณคีรี อดีตรัฐมนตรีร่วมขึ้นปราศัย นายราเมศกล่าวอีกว่าพรรคการเมืองบางพรรคยังใช้อำนาจแทรกแซง เจ้าหน้าที่ของรัฐในพื้นที่เพื่อบังคับข่มขู่ทั้งเจ้าหน้าที่รัฐและครอบครัวให้เลือกผู้สมัครของพรรคตนในทั้งสองเขต ซึ่งเราจับตามองอย่างใกล้ชิด ส่วนที่มีสสของพรรคหนึ่ง ซึ่งเป็นกรรมการบริหารพรรค ขึ้นปราศัยที่จังหวัดสงขลา โดยปราศัยในลักษณะ สัญญาว่าจะให้ชัดเจน ซึ่งตามพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตรา เจ็ดสิบสาม ห้ามมิให้ผู้ใด สมัครหรือผู้ใดจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนน ด้วยวิธีการสัญญาว่าจะให้ เพราะมีการพูดชัดเจนว่าหากเลือกผู้สมัครในวันข้างหน้าจะดูแลประชาชนในเรื่องของเงินทองเพราะมีเงิน เรื่องนี้กกต.สอบสวนได้ทันทีเพราะมีข่าวปรากฏอยู่ทั่วไปและวินิจฉัยไม่ยากเพราะ ผิดกฎหมายชัดเจนหากไม่ผิดนั่นแสดงว่าต่อไปก็พูดจาในลักษณะว่าจะให้เงินในวันข้างหน้าได้เพื่อจูงใจ ผู้มีสิทธิ์ดังนั้นน่ะต้องฝากความหวังไว้กับกกต.เพราะการได้มาซึ่งประชาธิปไตยสุจริตทุกคนต้องช่วยกัน นายราเมศยังกล่าวต่ออีกว่า ส่วนที่มีคนปราศัยว่าให้เลือกชาติตระกูลดีและมีเงินต้องยอมรับว่าประชาชนในพื้นที่เขตหกสงขลา มีความรู้สึกกับเรื่องนี้มากการใช้เรื่องชาติตระกูลและความร่ำรวยมาพูดเสมือนดูถูกประชาชนแบ่งชนชั้นนี่คือความปวดใจของประชาชนถ้าเป็นแบบนั้นเชื่อว่าลูกชาวบ้านอย่างนายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎรไม่มีทางได้เป็นสสไม่มีทางได้เป็นนายก คนรวยที่บอกว่าเข้ามาจะไม่โกงมีมากมายที่เข้ามาแล้วโกงสุดท้ายแม้แผ่นดินก็ไม่มีที่อยู่ซึ่ง พรรคมั่นใจในเขตหกสงขลาและเขตหนึ่งชุมพร ความคืบหน้าล่าสุดประชาชาติหารือสมชัยหนุนแก้รัฐธรรมนูญมาตรา สองเจ็ดสอง ตัดอำนาจสวเลือกนายก ที่พรรคประชาชาติคณะ รณรงค์แก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองเจ็ดสอง ตัดอำนาจสวเลือกนายกรัฐมนตรีนำโดยคุณสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกต.เชิญชวนพรรคประชาชาติ ร่วมผลักดันแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราดังกล่าวด้วย โดย พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง สมาชิกสภาผู้ แบบบัญชีรายชื่อและเลขาธิการพรรค ประชาชาติ พันตำรวจเอกทวี สมชัยแต่เป็นการสนับสนุนหลักการประชาธิปไตยและความถูกต้องของประชาชน โดยจากการศึกษารัฐธรรมนูญปี สองห้าหกศูนย์ มาพบว่า มีปัญหาตั้งแต่ต้น ทั้งที่มาและกระบวนการได้มา รวมทั้งเนื้อหาเหมือนมีรัฐธรรมนูญซ้อนอยู่ สาม ฉบับคือ หนึ่ง รัฐธรรมนูญปกติ สอง เป็นรัฐธรรมนูญที่ไม่มีการยึดโยงกับประชาชนและ สาม เป็นรัฐธรรมนูญที่มีการรัฐประหารซ่อนรูปอยู่ ซึ่งมีความยินดีมาก ที่จะร่วมกันผลักดันร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของภาคประชาชน หลังจากที่ฝ่ายการเมืองเสนอการแก้ไขรัฐธรรมนูญลักษณะเดียวกันมาแล้ว แต่ไม่สามารถผ่านสภาผู้แทนราษฎรเข้าไปได้ ด้านคุณสมชัยกล่าวว่า แม้จะเปิดให้ประชาชนลงชื่อในระบบออนไลน์อย่างเป็นทางการในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม แต่มีประชาชนร่วมลงชื่อก่อนแล้วกว่า สองหมื่น คน เริ่มดำเนินการมาได้ สอง วันเฉลี่ยวันละ หนึ่งหมื่น คน จึงเชื่อว่ารายชื่อประชาชน ห้าหมื่น รายชื่อที่กฎหมายกำหนด ในการจะเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นจะสามารถ รวบรวมได้อย่างรวดเร็ว เบื้องต้นตั้งเป้าไว้ว่า เจ็ดหมื่น รายชื่อ และหลังจากนี้จะเดินสายพบฝ่ายการเมืองต่อไป ซึ่งพรรคประชาชาติถือเป็นพรรคที่สามที่คณะรณรงค์แก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองเจ็ดสอง เดินทางมาเข้าพบ